เนี่ย ทำเป็นสิบสิบรอบแล้วแบบเนี้ย ไม่รู้กี่รอบเนี่ย น่าจะ20รอบได้แล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยจะเนียนละ
ฮะนี่
มันต้องจนกับเนียนเลยอ่ะ เนี่ย
เนี่ย
เหนื่อยจัง
ใครจะมานั่งทำเองวะไม่ไหวอ่ะ
เออ ดูดิ
<laughs> กล้ามขึ้นนะ เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ตัดอ่ะ
เออ
งงอ่ะ
ก็ตัดยังไงเป็นเส้นๆเปลี่ยนมือเราจะเปลี่ยนมือ
เออ เดี๋ยวดูอยากรู้ว่าจะทำเป็นเส้นยังไงอ่ะ
เนี่ยก็จะเปลี่ยนมือแล้ว
เนี่ยเริ่มแล้วมันเริ่มแบนแล้วเห็นป่ะเขาคงนับแบบว่ามีสักทำสัก20ครั้งอ่ะ อันนี้คงไม่ม้วนแล้ว นะ อันนี้คงไม่ม้วนกับเราอันนี้เขาเนี่ยเป็นเส้นไล่ป่ะ
อืม
เนี่ย
ม้วนเอง
ม้วนอีกแล้วอ่ะ
ม้วนอีก
โอ้โห
โอ้โห
กี่รอบเนี่ย
อ้าวตัด
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
อ้าว
ตัดละตัดละ
งงแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นเส้นยังไงอยากรู้ครับ
เพราะว่า นึกว่ากูยืนอยู่ตรงนี้มึงไม่ยอมตัดให้มันดูแบบ โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
เหมือนทำ นี่เป็นสูตรเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ดึงจนกว่าเล็กๆเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ดึงจนกว่าเส้นเล็กเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมันไม่ขาด
เออ
เนี่ยเล็กแล้ว ลวกเลยครับ
เออ
โอ้โหเพิ่งรู้ว่าทำยากเนาะ เส้นไม่ขาดด้วยอ่ะ
จะได้หลายชาม เขาถูกมาชามละ 100 เดียวเอง
เออ เออ
เนี่ยดูดิ
ดูอีกทีนึงครับ
เนี่ยดึงกันเล็กนิดเดียวเลย
นี่ มันต้องมีสูตรแล้วว่า5 ที 6 ทีอย่างเงี้ย
โอ้โหมีหมุนด้วย
เนี่ยแล้วก็ลงหม้อจ้า
อ้าวก็ไม่ตัดเลยเหรอ
ไม่ตัดตัวยาวไปเลย นี่แล้วก็มาลวก <laughs> น้ำเย็นนะครับ เพื่อเล่นน้ำเย็น
อ๋อคุณต้องกระจุยหมี่ที่เราซื้อตามตลาด
แช่น้ำเย็นเสร็จแล้วก็ เรียบร้อยแหละ
นึกว่าซื้อแบบตามตลาด
แล้วก็ลงน้ำร้อนอีกรอบหนึ่ง
อืม
น้ำเย็นแล้วลงน้ำร้อนอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ลวกอันนี้คือลวกแล้วไงลวกใส่ชาม ลวกใส่ชาม
ทำใหม่ๆเลย
โอ้โห ก็จะได้กินลูกค้าต้องมาคอยอย่างเงี้ย
เออ
ทำต่ออีกอ่ะ
ทำใหม่
ของนี้ต้องทำใหม่อีกอ่ะเหนื่อยดิ
เหนื่อยนะ โอ้โห
อา
เห็นอย่างเงี้ยใช้แรงเยอะนะ
อาก็ซึง
เออ
โอ้ตายน่าสงสาร เพราะลูกกูไม่ทำอย่างนี้แน่เลย